นี่ครับผมคลิปนี้ก็สิพามาทดลองกระบะดั้มนะครับผม กระบะดั้มที่สร้างขึ้นเองนะครับผม อันนี้ก็สิผมขนลำมันที่เศษที่บ่ได้เอามานะครับผมที่ ตัด ที่เราคัดออกนะครับเนาะ ที่มันบ่งามบ่หยังนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนดั้มกันเลยครับพี่น้อง